วิเคราะห์บอลเด็ดวันนี้ครับวันพุธที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับสวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube นะครับผมทีเด็ดวันนี้ สี่ คู่อีกเช่นเคยนะครับคู่แรกครับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เจอกับดาร์บี้เคาน์ตี้ครับคู่ที่สองบาร์นสลีย์นะครับเจอกับคาร์ดิฟนะครับผมคู่สามครับเบนฟิก้าเจอกับกิลวิเซนเต้ครับแต่คู่สุดท้ายนะครับน่าจะเป็นคู่ดุเดือดของวันนี้เลยนะครับเซลติกเจอกับกลาสโกเรนเจอร์ครับผมมาสรุปผลของเมื่อคืนนะครับผมก็เข้าสองพลาดสองนะครับโอลิมปิกลียงนะฮะชนะ สองหนึ่ง ครับอาร์เจนตินาชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับลูตันทาวน์ชนะ หนึ่งศูนย์ มิลวอลเสมอ ศูนย์ศูนย์ ครับก็ลุยต่อนะครับผมมาลุยที่คู่แรกนะครับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เจอกับดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับในลีกแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับผมตอนนี้ทางฮัดเดอร์ฟิลด์นะฮะอยู่ในอันดับที่เจ็ดครับแล้วก็ดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับอยู่ในอันดับที่ยี่สิบสามครับการเจอกันล่าสุดนะครับเป็นทางฝั่งดาร์บี้เคาน์ตี้เนี่ยเปิดบ้านเสมอกันนะฮะกับทางด้านของฮัดเดอร์ฟิลด์แล้วก็ก่อนหน้านั้นนะครับดาร์บี้เคาน์ตี้สามารถชนะไปได้ สองศูนย์ นะครับในถิ่นของตัวเองนะครับผมสถิติโดยรวมก็ทางฝั่งดาร์บี้ทำได้ดีกว่านะครับชนะไปสี่นะครับผมทางฝั่งฮัดเดอร์ฟิลด์เนี่ยชนะไปสองนะครับแล้วก็เสมอกันสี่ครั้งมาดูฟอร์มของฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับช่วงนี้ล่าสุดเนี่ยเสมอกับสโต๊กไป หนึ่งหนึ่ง นะครับก่อนหน้านั้นไปเฉือนเรดดิ้งมา สี่ต่อสาม ครับเสมอสวอนซี หนึ่งหนึ่ง นะครับชนะเบอร์ลี่ สองหนึ่ง เสมอแบ็กเบิร์นนะครับผมชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็ถือว่าช่วงนี้ฟอร์มดีนะครับสิบนัดหลังสุดเนี่ยยังไม่แพ้ให้กับใครเลยนะครับผมชนะไปห้าครั้งแล้วก็เสมอไปห้าฟอร์มการเล่นในบ้านของตัวเองก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับมาที่ทางฝั่งดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับล่าสุดเนี่ยไปเสมอกับเบอร์มิงแฮมมา สองต่อสอง นะครับแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับชนะเชฟฟิลด์นะครับผมแพ้โคเวนทรีเสมอเรดดิ้งนะครับชนะสโต๊กก็ฟอร์มถือว่าพอดูได้นะครับไม่ถือกับว่าแย่มากเท่าไหร่ส่วนการเล่นนอกบ้านของดาร์บี้นะครับเพิ่งแพ้ติดต่อกันมาสองนัดรวดครับวันนี้ราคาเปิดมาที่ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ต่อที่ ศูนย์จุดห้า นะครับผมราคานี้ทางฝั่งฮัดเดอร์ฟิลด์ทำเงินไปสามเสียไปสองครับแล้วทางฝั่งดาร์บี้เคาน์ตี้ก็ทำเงินไปสามครั้งเสียไปสองครั้งเช่นเดียวกันมาเช็คนักเตะกันหน่อยนะครับสภาพนักเตะทางฝั่งของเจ้าบ้านฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับมีผู้เล่นบาดเจ็บสามคนนะฮะโรแลนโดอารอนครับอเล็กบาเยโจนะครับแล้วก็โควิลครับผมส่วนทางฝั่งดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับก็มีเจ็บหนึ่งคนนะครับผมเป็นจอสเวียกนะครับมีติดทดแบนหนึ่งนะครับเป็นเลเวลมอริสันครับแล้วก็รอเช็คฟิตหนึ่งเป็นบีลิกนะครับผมสภาพนักเตะของสองทีมวันนี้ที่ลงสนามก็ไม่น่ามีปัญหานะครับนักเตะส่วนใหญ่ได้ลงพร้อมกันดีครับผมสำหรับคู่นี้นะเทียบฟอร์มกันแล้วนะครับเป็นทางด้านของเจ้าบ้านฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับที่ทำได้ดีกว่าในช่วงนี้นะครับผมซึ่งทางฝั่งของดาร์บี้เนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับสองนัดล่าสุดที่เล่นในการไปเยือนเนี่ยก็แพ้รวดเลยนะครับผมวันนี้ก็บุกมาในถิ่นของฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับก็มีโอกาสสูงมากนะครับที่จะกลับบ้านมือเปล่านะครับเกมนี้ก็ขอเชียร์ไปทางเจ้าบ้านฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับผมน่าจะเปิดบ้านแล้วเก็บสามแต้มไปได้ครับมาที่คู่ที่สองนะครับบาร์นสลีย์กับคาร์ดิฟซิตี้นะครับทางฝั่งเจ้าบ้านบาร์ลี่นะฮะตอนนี้อยู่ในอันดับที่สิบสี่นะครับโซนท้ายตารางเลยทีเดียวแล้วก็ทางฝั่งคาร์ดิฟนะครับผมอยู่ในอันดับที่ยี่สิบนะครับก็ไม่ได้ดูดีเท่าไหร่นะครับผมทั้งสองทีมต้องลุ้นหนีตายจากการตกชั้นนะครับในการเจอกันล่าสุดนะฮะเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ในบ้านของคาร์ดิฟครับก่อนหน้านั้นก็เสมอกัน สองสอง นะครับในบ้านของบาร์นสลีย์แล้วก่อนหน้านั้นนะครับห้านัดเนี่ยเป็นทางฝั่งคาร์ดิฟนะครับที่เอาชนะได้ทั้งหมดนะครับผมก็เป็นทางด้านคาร์ดิฟนะครับที่สถิติในการเจอกันดูดีกว่าครับมาดูฟอร์มช่วงนี้ของบาร์นสลีย์นะครับล่าสุดแพ้บอร์นมัธ หนึ่งศูนย์ ครับแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์นะฮะแพ้เบอร์มิงแฮม เสมอบาโลนะครับแล้วก็แพ้แบ็กเบิร์นถือว่าช่วงหลังนี้แพ้ยับยับเลยนะครับผมก็ทรงไม่ค่อยดีเลยนะครับการเล่นในบ้านก็ปิดชัยชนะไม่ได้นะครับผมเสมอไปสามนะครับแพ้ไปหกชนะหนึ่งนะครับจากสิบนัดหลังสุดก็ดูไม่ค่อยได้เลยนะครับผมส่วนฝั่งคาร์ดิฟนะครับล่าสุดเนี่ยไปชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ในบ้านมาสองต่อหนึ่งครับแพ้บริสตอล สามสองนะครับแพ้แบ็กเบิร์นนะฮะเสมอเพรสตันนอตเอ็นแล้วก็เสมอเวสต์บรอมวิชแพ้กับบอร์นมัธนะครับผมก็ถือว่าฟอร์มไม่ดีเหมือนกันนะครับในช่วงนี้เพิ่งจะมาดูดีนัดล่าสุดเท่านั้นเองนะครับส่วนฟอร์มในการเล่นทีมเยือนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่ถ้าเทียบทรงกันแล้วนะครับจะดูดีกว่าทางฝั่งบาร์นสลีย์เล็กน้อยนะครับผมวันนี้ราคาเปิดมาที่คาร์ดิฟต่อเสมอครับเดี๋ยวต้องลองไปเช็คนักเตะนะครับผมสภาพนักเตะวันนี้ของทั้งคู่นะครับโหทางฝั่งเจ้าบ้านบาร์ลี่นะครับมีผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับผมก็หมดสิทธิ์ลงเล่นไปเจ็ดคนเลยนะครับมีฮาวเม่นะครับโอดอร์ครับอเดโบโยโจนะครับบิทเทนครับวูดโลมอริสแล้วก็คิสซิ่งส่วนฝั่งคาร์ดิฟนะครับสบายๆนะฮะมีรอเช็คฟิตแค่สองคนนะครับผมเป็นคิฟเฟอร์มัวกับโควิลนะครับก็สภาพนักเตะวันนี้ค่อนข้างพร้อมนะครับผมทางด้านของคาร์ดิฟส่วนทางฝั่งเจ้าบ้านบาร์ลี่นะครับก็น่าจะเหนื่อยหน่อยนะครับมีตัวเลือกเนี่ยในการแก้เกมน้อยกว่านะครับก็สำหรับนัดนี้นะครับผมมองว่าทางทั้งคู่เนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับยิ่งทางฝั่งเจ้าบ้านแล้วด้วยนะครับฟอร์มแย่มากๆครับผมและดูเหมือนว่าทางด้านคาร์ดิฟนะครับเกมที่แล้วก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับเหมือนว่าจะคืนฟอร์มมาได้เล็กน้อยนะครับผมเกมนี้ก็ขอเชียร์ไปทางฝั่งทีมเยือนนะครับผมคาร์ดิฟครับ มาต่อที่คู่ที่สามนะครับเบนฟิก้าเจอกับกิลวิเซนเต้ครับก็เป็นฟุตบอลในรายการโปรตุเกสซูเปอร์ลีกนะครับผมตอนนี้ทางฝั่งเบนฟิก้านะฮะอยู่ในอันดับสามครับแล้วก็กิลวิเซนเต้อยู่ในอันดับที่ห้านะครับก็คะแนนเนี่ยห่างกันถึง สิบสี่ แต้มนะครับในการเจอกันล่าสุดนะครับในบ้านของกิลวิเซนเต้เนี่ยโดนเบนฟิก้านะครับบุกมาถล่มถึง สองศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นเบนฟิก้าเปิดบ้านแพ้ให้กับกิลวิเซนเต้ไป หนึ่งต่อสอง ครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเหมือนว่าทางฝั่งเบนฟิก้านะครับจะเก็บชัยชนะไปได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมก็สถิติในการเจอกันดูดีกว่าอย่างชัดเจนครับมาดูฟอร์มช่วงนี้ดีกว่านะฮะของเบนฟิก้าล่าสุดเนี่ยแพ้สปอร์ติ้งลิสบอนไป หนึ่งต่อสอง ครับเสมอเบลวิสต้า หนึ่งหนึ่ง นะครับผมชนะอาลัวก้า สองศูนย์ เสมอโมไลเลนเซ่นะครับ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ชนะปากอสไป สองศูนย์ นะครับถือว่าห้านัดหลังสุดทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับแล้วก็ฟอร์มในการเล่นทีมเจ้าบ้านนะครับผมก็ถือว่าดีเช่นกันนะครับส่วนฟอร์มทางฝั่งกิลเวนเซนเต้นะครับก็ช่วงนี้เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับผมล่าสุดก็ไปชนะปอร์ติโมเนเซ่มานะครับในบ้าน หนึ่งต่อศูนย์ ครับเสมอบาวิสต้านะฮะชนะวิกตอเรียกิมาไลส์ครับชนะซีดีทอนเดล่านะครับผมแพ้สปอร์ติ้งลิสบอนชนะปากอสนะฮะก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับช่วงนี้ฟอร์มการเล่นทีมเยือนก็ดูดีนะครับก็น่าสนใจนะครับผมวันนี้ราคาเปิดมาที่ทางเบนฟิก้านะครับต่อ หนึ่งจุดห้าทับสอง นะฮะโอ้โหก็ค่อนข้างต่อแพงนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ทางกิลวิเซนเต้เนี่ยไม่หมูนะครับเดี๋ยวลองไปเช็คนักเตะนะครับผมสภาพนักเตะวันนี้นะครับทางฝั่งเบนฟิก้านะฮะมีเจ็บสามคนครับมีปินโฮนะครับเวเลซิมูนะฮะแล้วก็เซเฟโลวิชส่วนทางฝั่งทีมเยือนนะครับกิลวิเซนเต้มีเจ็บหนึ่งคนเท่านั้นเองนะครับผม ก็เป็นซูซ่านะครับสำหรับนักเตะส่วนใหญ่ของทั้งสองทีมน่าจะพร้อมกันดีนะครับผมตัวหลักส่วนใหญ่นะครับได้ลงสนามนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีทั้งคู่นะครับก็ทางเบนฟิก้าเนี่ยวันนี้ผมมองว่าต่อแพงไปหน่อยนะครับก็ต้องยิงถึงสองลูกนะครับเพื่อที่จะได้เปรียบถ้าดูฟอร์มในช่วงนี้ของกิลวิเซนเต้ด้วยแล้วนะครับน่าจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมเกมนี้ดูทรงแล้วไปทางทีมเยือนน่าจะมีลุ้นกว่าครับก็เกมนี้ขอเชียร์กิลวิเซนเต้นะครับผมน่าจะบุกมายันเสมอไปได้นะครับหรือว่าแพ้แค่หนึ่งลูกนะครับมาในคู่สุดท้ายนะครับคู่เด่นประจำวันนี้นะครับเซลติกเนี่ยฮะเจอกับกลาสโกเรนเจอร์ครับผมเป็นฟุตบอลในลีกของสกอตนะครับเป็นการเจอกันระหว่างจ่าฝูงกับรองจ่าฝูงนะครับก็น่าจะดุเด็ดเผ็ดมันพอสมควรนะครับผมซึ่งคะแนนเนี่ยต้องบอกเลยว่าห่างกันแค่สองแต้มเท่านั้นเองนะครับก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นศึกชิงจ่าฝูงนะครับผมประตูได้เสียก็พอๆกันเลยนะครับก็น่าจะสนุกนะครับคู่นี้สถิติในการเจอกันล่าสุดนะครับเป็นด้านกลาสโกเรนเจอร์เนี่ยเปิดบ้านชนะไปได้ หนึ่งศูนย์ นะฮะก่อนหน้านั้นชนะในบ้าน สี่หนึ่ง ครับชนะในบ้าน สองศูนย์ ก็ถือว่าการเล่นในบ้านของกลาสโกเรนเจอร์เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับในการเจอกับเซลติกแต่ว่าวันนี้มาในทีมเยือนนะฮะในการไปเยือนของกลาสโกเรนเจอร์เนี่ยล่าสุดเนี่ยไปเสมอกับเซลติกนะครับหนึ่งต่อหนึ่งก็ต้องบอกเลยว่าในการเจอกันของทั้งคู่นะฮะกลาสโกเรนเจอร์ทำได้ดีกว่ามากเลยครับมาดูฟอร์มของเซลติกช่วงนี้นะครับถือว่าค่อนข้างโหดจัดๆนะครับผมสิบนัดล่าสุดนะครับชนะไปเก้าเสมอหนึ่งนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับในการชนะเนี่ยสกอร์ไม่ขาดนะครับส่วนใหญ่จะชนะหนึ่งลูกนะครับผมฟอร์มในการเล่นทีมเจ้าบ้านก็ชนะติดต่อกันมาแล้วเจ็ดแมตช์นะครับเอาเรื่องจัดๆนะครับผมมาดูทางฝั่งกลาสโกเรนเจอร์นะครับล่าสุดไปเสมอกับลอสเคาน์ตี้มา สามสาม ครับนี่ก็โหดเหมือนกันนะครับผมไม่แพ้ใครมาสิบนัดแล้วนะครับชนะไปเจ็ดเสมอสามนะครับฟอร์มในการเล่นทีมเยือนก็เช่นกันนะครับผมไปเยือนไม่แพ้ใครมาแล้วเก้านัดนะครับสำหรับคู่นี้ถือว่าค่อนข้างสูสีมากนะครับผมราคาวันนี้เปิดมาที่ทางฝั่งเซลติกต่อปปนะครับก็ทั้งสองทีมในราคานี้ทำเงินได้ดีทั้งคู่ด้วยนะครับก็ทางเซลติกน่าจะได้เปรียบในการเล่นในบ้านนะฮะเดี๋ยวลองไปเช็คนักเตะนะครับผมสำหรับนักเตะวันนี้ของทั้งคู่นะครับทางเซลติกมีผู้เล่นบาดเจ็บหนึ่งคนนะครับผมเป็นเทิร์นบูนะครับก็เป็นตัวเก่งนะฮะหมดสิทธิ์ลงเล่นนะครับในวันนี้ติดทดแบนไปหนึ่งนะครับบิตตันรอเช็คฟิตสองนะครับเป็นฟูรูฮาชิกับคัลลัมแม็กเกเกอร์นะครับผมแล้วไปทีมชาติสองคนครับส่วนฝั่งเรนเจอร์นะครับมีผู้เล่นบาดเจ็บหนึ่งคนเท่านั้นเองนะครับเป็นฮาจิครับแล้วก็รอเช็คฟิตสองคนเป็นอามัดเดียโลนะครับกับเฮอร์เรนเดอร์นะครับผมก็สภาพนักเตะของทั้งสองทีมนะครับไม่น่ามีปัญหานะครับผมก็มีตัวหลักส่วนใหญ่นะครับได้ลงสนามพร้อมกันดีครับก็อาจจะมีบางคนนะครับที่ไม่ได้ลงในวันนี้นะครับสำหรับผู้เล่นที่ลงมาแทนก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมไม่น่ามีปัญหาสำหรับคู่นี้ผมว่าค่อนข้างสูสีมากๆนะครับฟอร์มดีทั้งคู่นะครับแต่เมื่อดูจากสถิติในการเจอกันหลายๆครั้งแล้วนะครับเป็นทางฝั่งของเรนเจอร์เนี่ยที่ทำได้ดีกว่านะครับผมก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีข้อได้เปรียบบางอย่างนะครับที่ทำให้เซลติกเนี่ยเอาชนะทางฝั่งเรนเจอร์ไม่ค่อยได้เลยนะครับเพราะว่าดูจากสถิติในการเจอกันช่วงหลังนี้แล้วนะครับผมตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า มานะครับทางเซลติกเนี่ยไม่สามารถเอาชนะกลาสโกเรนเจอร์ได้เลยนะครับผมทั้งเหย้าและเยือนนะฮะก็เกมนี้ขออนุญาตไปทางฝั่งทีมเยือนกลาสโกเรนเจอร์นะครับผมน่าจะบุกมาเฉือนชนะไปได้นะครับไม่ก็ง่ายๆเลยก็แบ่งแต้มกันไปคนละหนึ่งแต้มครับก็จัดไปนะครับขอเชียร์ทีมเยือนครับ แล้วนี่ก็คือ สี่ คู่ในวันนี้นะครับผม ขอสรุปอีกหนึ่งรอบนะฮะ คู่แรกขอเชียร์ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ครับ น่าจะเปิดบ้านเฉือนชนะไปได้ครับ คู่ที่สองนะครับขอไปคาร์ดิฟซิตี้นะครับ น่าจะมีโอกาสในการทำได้มากกว่าครับ คู่ที่สามครับเบนฟิก้ากับกิลวิเซนเต้นะฮะ คู่นี้ขอเชียร์กิลวิเซนเต้ครับ เพราะว่าทางเบนฟิก้าเนี่ยต่อแพงไปหน่อยนะครับผม ทางทีมเยือนน่าจะยันไว้ได้พอสมควรครับ แต่คู่สุดท้ายนะฮะเซลติกกับกลาสโกเรนเจอร์นะฮะเป็นศึกในการชิงจ่าฝูงนะครับคู่นี้เจ้าบ้านต่อปอนะฮะผมก็ขออนุญาตเชียร์ไปทางฝั่งทีมเยือนนะครับกลาสโกเรนเจอร์นะครับผมวันนี้น่าจะรับมือทางฝั่งเซลติกได้ครับก็โอเคนะครับคิดเห็นยังไงกันบ้างลองพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมขอให้เฮงๆตลอดเดือนนี้เลยนะครับก็ขออนุญาตฝากช่องดูบอลเต็งเล็งบอลเด็ดไว้ด้วยนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ